จากบ้านหาดเสี้ยวบ้านหาดสวงบ้านหาดสูง รายการดังต่อไปนี้เนาะ1เด็กหญิงเกศกัญญาแก้วเกตมาลำเรื่องประวัติไทยพวนบ้านหาดสูง 2. ผอ.ไกรศรีขีดขั้น ลำกาบสาลีกันหา 3. ตายงกระบายลำเรื่องคติไทยพวน
4. ตาม้วนกองนิล ลำกาปะโด 5. คุณครูภานุ พิมพ์ภูเขียว ผู้เป่าแคน
ฝึกซ้อมการแสดงโดย ตายงกระบาย และตาม้วนกองนิล
ก่อนที่เฮาจีมาเริ่มลำนี่นอเฮาก็จีขออธิบายเรื่องการฮ้องลำพวนน้อยหนึ่งที่ได้เป็นความรู้เพื่อผู้ ที่หยังบ่ค่อยเฮาเจอนอลำพวนเนี่ยก็เป็นฮีตของสาวไทยพวนมาตั้งแต่โบราณ เจอแคนเป็นเครื่องดนตรีเพื่อเป่า ทำทำนองคอร้องไปกับคนที่ลำพวนคล้ายๆกับหมอลำของไทยอีสานแต่การเจอภาษาแล้วก็ทำนองในการลำต่อก็จะมีการขึ้นขึ้นลงลงและทำนองลำ ก็จีบ่คือกันก็คือ1เจอภาษาพวนเป็นภาษาร้อง 2ท่วงทำนองส่วนเยอก็จีเยินการลำของอีสาน หรือหมู่ไทยลาวเนี่ยก็จะมีจังหวะที่ ขึ้นฮอดความหลัง ภาษาพวนก็จีฮ้องว่าอ่อนสอนเนาะเพราะว่าไทยพวนที่มาอยู่ในไทยเนี่ยก็เป็นผู้อพยพมาทำนองจึงจีเยิน ที่มาของการลำพวนเนี่ยก็จีมาจากไอ้บ่าวที่ไปลมไปเกี้ยวกับผู้สาวตะกอนรวมกันเป็นวงหลงควง หลงควงเนี่ยก็คือกิจกรรมที่ ไปตำหูในตอนหัวค่ำ คำว่าควงเนี่ยก็จีแปลว่าลานกว้างหรือแม้แต่ในเวลาเกี่ยวข้าวงานบุญงานห่างก่อสร้าง เพื่อนก็จะซุมนุมลำพวนเกี้ยวกันผู้บ่าวผู้สาว
บทลำส่วนเยอ คือการลำเกี้ยวกันระหว่างไอ้บ่าวผู้สาว ภาษาลำเสิร์เปรียบเทียบกับสิ่งธรรมชาติแวดล้อมที่ได้พบเห็นตัวอย่าง อ้ายคือหนึ่งไม้ดูร้อนตั้งอยู่กลางดง ตายทรงเสียบ่มี เครือเกี้ยว เครือกุ้มเกี้ยว เครือกุ้มยานตาย เครือหวายเกี้ยว เครือหวายยานร่อน ยังบ่มีคู่ซ้อนแต่อ้ายคนเดียวเน้อน้องเอย ต่อมา มีผู้แต่งเนื้อร้องเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานประวัติ เรื่องเกี่ยวกับทศศาสตร์ หรือแม้แต่การแต่งเนื้อร้องโดยเซอสัตว์แสดงกิริยาแบบมนุษย์ การลำตัดพ้อต่อว่าและบทกลอนตลกต่างๆ ซึ่งในค่ำคืนนี้เนาะ สุผู้สุคนจีได้รับฟังการลำเรื่องต่างๆ ที่หมู่เฮาได้ฝึกซ้อมประเพเพื่อประเพณีกำฟ้าในค่ำคืนนี้โดยเฉพาะ และต่อแต่นี้ไปขอเชิญชมการลำพวนโดยจุ้มไทยพวนและสมาชิกชมรมยุวไทยพวนโรงเรียนเมืองเฉลียง เริ่มจากการลำประวัติไทยพวนบ้านหาดสูง โดยเด็กหญิงเกศกัญญา แก้วเกตุ ฟังได้เลยค่ะ
ฟังเอาเนอ ซุมเฮาเอ๋ย โอ้นายหลวงเอ๋ย ลาวพวนนี่นา เอ็ดกันเลอจังใดแตะมางไหลเฮาประเทศไทย เพิ่นว่ามีทั้งแมวขาการ มีทั้งม่านขาลาย บ้านเมืองยากเพิ่นจังพากันหนี บ้านเมืองเป็นเสิก เพิ่นจังพากันพ่าย บ้านเมืองแตะมางจังไหลหลั่งเทมา พากันมาหาแม่น้ำโขง เฮือละจมลงพื้น ไผผู้ใดฟื้นได้ ไหลเฮาประเทศไทย ลูกทั้งหกซ้ำมาตกอยู่น้ำ พ่อแม่ซ้ำยังโดดน้ำเดียว ลงเฮือนสุบาทฟ้าว บ่ทันได้สิ่งของ เงินและทองอันใดก็บ่ได้ อันจิมาซื้อข้าวหุงต้มก็บ่มี มันก็มายะแท้นา ฝูงหมู่ลาวพวน เพิ่นซ้ำพากันลัดเฮาป่าไม้ดงนา เฮาป่าซอกดงใหญ่ เสือและหมียังมากันนา อันจีฆ่าปืนพร้าก็บ่มี เพิ่นก็หาวิธีหนีไปทางอื่น ไปพ้นแล้วอึดอยากความกิน เสาะอาหารอันใดก็บ่พ้อปาก เพิ่นก็มีข้าวตะมาคนละถง เอาลงแช่น้ำเสียแล้วละกิน ถึงยามนอน นอ นดินนอนยาก จีเสาะหาเสื้อและผ้ามาตุ้มก็บ่มี ก็มายะแทนา คุ้งหมู่ลาวพวน เพิ่นก็เดินขบวนกันมาหอดกี่ 12 ขัวเอ้ยไปอยู่ของปะลาว เพิ่นก็นาวมาอยู่เดียวกัน นายหลวงเอ้ยเพิ่นก็มาปั้นบ่อนบ้าน ปั้นเขตปั้นแดน ลาวพวนเฮาจังได้ตั้งบ้าน พออยู่พอนอน จังมีลูกหลานแพร่มาเต็มบ้าน เกิดแต่น้อยค่อยก็บ่ทันเห็น ลาวพวนมาสาวนางยังบ่เกิด ค่อยก็บ่ฮู้จักกำเนิดของหมู่ลาวพวน ถูกแท้นาเป็นเวรแท้นา ให้บ่มีจักว่านาบ่มีจักเธอ จังพากันไปเอ็ดให้เขา ซ้ำมีแต่ป่าน้ำหัน ฝันไปมาละเห็นแทนพระเจ้าใหญ่ อีลุงที่พูดเอ้ยเพิ่นจังมาสร้างวิหารให้เพิ่นอยู่ จังมีบอนไว้มาห่อเส้นลุเส้นหลาน จังมีบอนกินบอนทานมาส่วนนี้ เจ้าเอ๋ย ที่จบไปฮั่นนอก็คือการลำประวัติบ้านหาดสูง ฟังแล้วก็นึกถึงไทยตะกอนกุนอ แล้วก็เอเธอร์มูเฮาเนี่ยได้รู้จักความเป็นมาของบรรพบุรุษไทยของบ้านหาดสูง ต่อไปก็จะเป็นการล้ำกาบสาลีกัณหา ความล้ำนี่เนาะมาจาก ทศศาสตร์ ผู้ที่จิมาล้ำก็คือผอ.ไกรศรีขีดขั้นเซินสมได้เลยเนอะ
ฟังดีเนอ สุมเฮาเอ้ย คอยจีวาวเรื่องกาบสองสี สลีกันหามาที่ปางนั้น สลีนี้เพิ่นละเกิดปีมาเสง วันเพ็ญเดือนห้า เพิ่นว่าไว้เป็นมือวันพุธบริสุทธิ์ยามแท้ไกลเที่ยง บ่ได้เบี่ยงอุตละพละคุณนี้ ตามบาลีอาจารย์เพิ่นว่าไว้ น้องหน้าไทยเพิ่นละเกิดปีมาแม่ วันจันทร์เป็นแน่ น้องเกิดแท้ยามระลึกถึงพี่สาลี สลีกันหานี้มีเวรแต่ปางก่อนชาติก่อนขึ้นสองก็ไปเกิดในท้องพ่อแม่เดียวกัน พ่อแม่นั้นทุกข์ให้เข็นใจทุกขหมอก หอดเข้าเสือหมอพอมือก็บ่มี ยังมีบ้านหนึ่งนั้นมีเศรษฐีเฒ่า มีงัวเฒ่าโซเซกระโพกด่าง สองก็ไปรับจ้างเลี้ยงงัวเศรษฐี สองก็ตีงัวพายไปมาจี้จอง สองพี่น้องผสมเพศงัวโซ งัวบ่แม่นงัวโตตีไปซ้ำบ่จง ตีห้ามทงอดน้ำอดนาย สองก็ตีไปได้15 วันเป็นเขต ถึงเมืองเศรษฐีเจ้า15 โยชน์พอดี เศรษฐีเจ้าก็ให้แพ้คำทั้งคู่ สองก็เอามาแปลงทุงบูชาให้พระเจ้า สองก็ปรารถนาขอให้ได้เป็นแท้ลูกงาม น้อยบ่ซาสองก็ตายจากศาสตร์นั้นหลายชาติวนเวียน จังไปเกิดเป็นสาลีกันหาลูกงามปานแต้ม งัวก็ตายจากชาตินั้น จั่งไปเกิดเป็นพราหมณ์ มันก็ตามมาขอแอ่วเอาจนได้ ขอได้แล้วมันก็ตัดเอาได้เครือเขามาผูก ผูกแขนกำขวาสาลีผู้พี่อ้าย ผูกแขนกำซ้ายน้องนาฏกัณหา มันก็ตีไปได้ 15 วันเป็นขีด ไปถึงเมืองปู่เจ้า 15 โยชน์พอดี มันก็คือกันแล้ว อันเดียวเสมอภาคกันแล้ว พญาคัดค่าไว้ฮิมน้ำแม่ท่าผาง ช้างก็ห้อย ม้าก็ห้อย คำนี้เอ๋ยก็ห้อย ยังสิ่งนั้นสิ่งละน้อย จึงพ้นเป็นคอยละแห่งพราหมณ์เจ้าเอ๋
อย่าโดนกล้องอย่าโดนกล้อง
ย
ตี้จบลงไปหั้น คือการลำกาบสาลีกัณหา เป็นเหงอ ม่วนกั๋นบ่ ต่อไปตายง กระบายจิมาลำเรื่องคติไทยพวน ตื้อความลำนี้เป็นการอบรมสั่งสอน หื้อข้อคิดกับผู้ฟัง เฮาลองมาตั้งเจอฟังกั๋นเบิ่งว่า
น้องอ้อมมาอย่าอยู่ใกล้กล้อง
ผู้แต่งเปิ้นสอนผีเหลือเฮาแด่น้อพร้อมแล้วไปฟังกันเลย
ไม่เอา อย่าเข้าไปเดี๋ยวโดนขาตั้งกล้อง อ้อมมาทางนี้อ้อมมาทางนี้ มานั่งกับพี่พับนี่ อ้อมมา อย่าไปเข้าทางนั้นลูก เดี๋ยวโดนขาตั้ง พับไปเอาอาหารมาอีกลูก เอาอย่างอื่นมา อย่าไปโดนตากันลูก ไม่ผ่าน เอามาลูก อย่าไปโดนขาตั้งกล้องลูก เดี๋ยวภาพไม่ชัด
ฟังเอาเด้อจุมเอาทุกคอย ข้อยสิเว้าขอเรื่องเก่าโบราณ ตามตำนานโบราณที่กล่าวขาน นานกว่า 2,559 ปีมาแล้ว รักษาไว้บ่มีคนเจ้าใด เอาไว้บ่มีผู้
อย่าไปโดนขาตั้งกล้อง เดี๋ยวภาพมันไม่ชัด
เพื่อหลวงเป็นแล้วที่หา กันดินเป็นน้ำปากเงินเกิดใหญ่ตาม ดินบ่มีราคาป่าดงบ่มีแล้ว อันว่าปูปลาอาหารเขาของแพงบ่มีเก่า บ่มีสาวก็กินได้สลึง อันว่าแต่ก่อนเช่นโคกป่าไม้ต้นใหญ่ก็ยังนา ตัดเอามาแปลงเฮือนก็ยังได้ เดี๋ยวนี้หญ้าก็ไม่ดังไฟก็ดังหา มาลำบากก่อนลูกนาว่าหาบ่มีงานเจ้า
ก็เมื่อกี้ลืมบอกว่าเลยถ่ายได้แค่ตอนต้นไงมันจะหมดแบตมันจะหมดหนูก็เผื่อไว้ไง
เงินในเมือง หมดเงิน ปลาตัวน้อยขาคนเครื่องสลิงก็ยังได้ สามตำลิงสี่ล้อควายยังได้ เดี๋ยวนี้บ่มีแสนที่หาว่าแล้วยังละไป กันว่าใครทำเงินไว้ บ่มีไผที่ยื้อแย่งคุณที่ไป สู่ผู้ที่ทำรวย ถึงว่าตายไปแล้วความดีก็ยังอยู่ ตายแต่ก่อนสิ้นคนก็ยังจมหา อันว่าบุญกรรมนี้ไปทำไว้ก็หา บ่หาหอนกับยังกันได้ดังสิ่งของ ไปบ่เห็นโอบุญกรรมแต่ชาติก่อน บ่หอนก่อนวันตอนมาได้ดังตะลุง ความเจริญในโลกนี้มันก็อยู่นำคน คนบ่พากันทำบ่หอนเจริญไปได้ที่ไปของคอยทาเทวดามาซอย โตซอยโตบ่ได้เงียนหน้าเปล่าได้ บ้านใดบ่มีหัวหน้าคนขาดความสามัคคี เพราะบ่มีคนดีแก่งกันเป็นบ้าน กันว่ามีเงินแล้ว กันว่ามีเงินพอได้ที่ คนมีเงินพอหาได้ที่ไหนได้หายาก มาได้มีแต่ประโยชน์ ปากทองส่วนรวมนั้นบ่แล บุญทรงคำก็ที่ร่วงที่ร่ำรวยรวยทอง มันก็บ่มีน้ำจังที่รวยเงินใจ บ่มีสมบัติใหญ่ก็บ่มีทาง แข่งเรือแข่งพาย แข่งใด แก่ จะแข็ง มือถือครบแล้วเมื่อกระดูกมันสมอง ให้เจ้ามีธรรมประจำใจไว้ก่อน ว่าจะเป็นคนใด เกิดมาในแดนยาก สร้างความดีไว้ให้ย้อนไป คุณพ่อแม่เลี้ยง ใส่ลูกหลาน ทำประจำใจก็ได้ดวงแก้ว แล้วใหญ่ก็ว่าแน่ สร้างบุญเพื่อเวินไว้ ได้บุญ รับผลเมื่อหอยครั้ง ฟังธรรมเมื่อ ใส่ใจบ่มีธรรม บ่ใส่ใจปฏิบัติก็เมื่อยทางกะไตลา ไว้จำใส่ใจไว้ทำได้ให้ทำ อยากได้อันดีแล้วทำ มีเงินรู้จักใช้ อย่าว่าใช้จ่ายเกินตัว เงินเป็นสิ่งของคม บาดมือคนใช้ หมอหูยังตายได้โดยหูก็ประมาทหมอเงินก็อาจเปลี่ยนตายได้ดังเดียว หากเวลานั้นสำคัญกว่าทุกอย่าง ให้ว่าขนาดปล่อยความเป็นงานได้ก็ทอเขา ตื่นแต่เช้าเดินยะหลาย ตื่นสายบ่ทันเขาจะเบาก็ทำน้อย ถือว่าโตอายุยังน้อยบ่ทำงานให้คุ้มค่า แก่โตเมื่อยล้าอยู่นอนเมื่อยเกินไป อยากเป็นหัวหน้าให้ตลาดตัวเอง มีน้ำใจใจดีต่อส่วนรวมเมืองบ้าน มีออยเป็นผู้นำยกย่อง หากบ่ใจแล้วทำไปก็บ่คล่อง ใจบ่ใส่ก็คล่องใช้ก็บ่ทัน คันบ่เห็นก็บ่ฮู้บ่เบิ่งก็บ่เห็น บ่ท่องก็บ่จำ บ่ทำก็บ่เห็น ให้จำไว้ กันจะดีกว่าหมู่การงานเอ้ยเก่ง อยากมีเงินเก็บใช้เก่งอยากว่าใช้ใจหลาย ป่าเว้าก็บ่รอตายเห็น รอแต่นอนเฮือน โลกเจริญก็บ่ฮู้ เงินทองที่เก็บไว้จำเป็นก็บ่ตาย ว่าแต่เก็บห่อไว้ตายแล้วบ่มีกิน เกิดมาในโลกนี้ให้ประกอบแต่ความดี มีคน ได้มีอานิสงส์สกุลวงเสือ ถึงแต่หัวควายกลางเอา มีกา เอามีบ่มีความดีอ้างตายแล้วก็บ่มี ไว้ความดีละหายว่าเฮาหาทำเอง บ่มีไผหาแทนใส่เป็นไปได้ ความดีบ่นำไว้ นำ สอน เพื่อว่าได้แก้วลาหายาตัวเอง มาบ่เห็น บุญกรรมแต่ชาติก่อน มาสนองตอบย้อนตามใจลุน เด้อน้องเอ๋ย
โลโล
ม่วนหลายหลายเนาะตายงเนี่ยเพิ่นก็หลำสอนหมู่เฮาว่าผู้เฒ่าตะกอนเพิ่นคือคำมาแต่งเป็นลำได้ดีแท้เนาะ มันเป็นความงามของภาษาอย่างหนึ่งเลยแดะ นี่ก็คือภูมิปัญญาของเฮา เฮาทุกคนต้องช่วยกันรักษาไว้เนาะ ผู้สุดท้ายที่จีมาลำเพิ่มหมู่เฮาได้ฟังกันก็คือตาม้วนกองนิล เพิ่นจีมาลำเป็นกาปะโด กาปะโด เป็นความลำที่ม่วน เพราะว่าเพิ่นแต่ง เอาสัตว์หลายๆอย่างมาแสดงท่าทาง คือคนแท้ๆนี่แหละ เฮามาลองฟังมึงกันเนาะ
ฟังดีเด้อใจค่อยสู่เพิ่นฟัง ขอจีกล่าวตั้งแต่เก่ามาหลังเมื่อฟังเออตุเจ้าเอ้ย พุทธศักราชลำเฮาเจ็ดสี่พันสองพันพ.ศ. 2489ประเทศไทยเฮาโศกเศร้าเสียทุกผล สมเด็จอนันทมหิดล สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังน้อย พ่อแม่พี่น้องก็ให้ตามกันเด้อนะน้องเอ๋ย
หวังดีเนอใจค่อยสู่บนฟัน คอยจีกล่าวเรื่องกาปาดู นึกตุมมาเอ้ย หอนไม่ดูจีร้อยลองน้ำร้อยดินแข่งฟ้า ปะดูหากลาคอนไม่มีไปฝันไหน